ท่านผู้ชมคะมีคำถามมาจากร้านอาหารที่เขาตั้งอยู่ในห้าง และมีคำสั่งว่าปิดไปเขาถามว่าเขาส่งแบบออนไลน์
ครับ
Delivery ไม่ได้หรือ วันนี้มีความคืบหน้านะคะ เห็นว่ากำลังเตรียมเสนอศบคอยู่ ซึ่งถ้าศบคอนุมัติก็ใช้ได้เลย คือหมายถึงว่ากลับมาส่ง Delivery ออนไลน์ได้ค่ะ เป็นการเปิดเผยจากคุณไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลค่ะ บอกว่าย้อนกลับไปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะคะได้มีคำสั่งให้ฝ่ายคุณหมอไปพิจารณาผ่อนคลายมาตรการสำหรับร้านอาหารในห้าง ว่าอาจจะให้ขายผ่านออนไลน์ หรือว่าขายแบบส่ง Delivery ได้ ล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดมาตรการสำหรับร้านอาหารในห้างที่จะจำหน่ายออนไลน์แล้วนะคะ เตรียมเสนอที่ประชุมศบค ดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือถ้าศบคเห็นชอบเริ่มได้ทันที แนวทางจะเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นหน้าจอนะคะ มี สาม ข้อ ข้อแรกในส่วนของร้านอาหารเนี่ยให้ทำมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที อันนี้คงได้ยินกันคุณแล้วนะคะ เป็นมาตรการของสาธารณสุข ประเภทต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่รวมกลุ่มกันไม่ทานอาหารร่วมกัน มีบอกด้วยนะคะว่าการจะเดินทางมาทำงานต้องอยู่ในเส้นทางหรือพื้นที่ที่กำหนดหรือว่า ซีรูท ห้ามเปิดหน้าร้านนะคะอย่างที่สองก็คือตัวห้างเองต้องจัดจุดรอรับส่งอาหาร เน้นมาตรการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากไม่รวมกลุ่ม จุดที่รอรับส่งอาหารต้องเป็นสถานที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก ส่วนตัวพนักงานรับส่งอาหารเองก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา เว้นระยะห่างพกเจลแอลกอฮอล์
อืม
สามข้อหลักๆแบบนี้นะคะ
ซึ่งจริงๆ ถ้าดูตามนี้เนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือตามห้างเนี่ยเขาจัดตั้งโต๊ะรับเหมือนรับออเดอร์เนี่ยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกเขาอยู่แล้ว
อาจจะมีบางห้างไหมที่จุดรับรับส่งอาหารเนี่ยอาจจะตั้งอยู่ในห้าง ที่อาจจะไม่ได้อากาศถ่ายเทสะดวกซะทีเดียว คือคำว่าอากาศถ่ายเทสะดวกในที่นี้เราจะนึกถึงพื้นที่ที่มันลม
ครับ
สามารถพัดเข้าออกได้
อืม
อาจจะต้องปรับตรงนี้สักหน่อยไหมคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
อืม พร้อมผมว่าพร้อมเขาเปิดได้เลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็รออย่างเดียวรอประชุมศบค ถ้าเคาะตามนี้ก็เริ่มได้กลับมาเหมือนเดิม ทางนายกสมาคมภัตตาคารไทยคุณฐนิวรรณกุลมงคลค่ะบอกว่าเป็นข่าวดีเลย คือย้อนกลับไปนะคะทางสมาคมได้ทำหนังสือถึงท่านนายกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็บอกว่าถึงแม้ในที่สุด ถ้าอนุมัติแล้วมาพร้อมเงื่อนไขอะไรก็ตาม ไม่เป็นปัญหา คือแม้จะเป็นขายแบบออนไลน์หรือว่าขายแบบส่ง Delivery เนี่ยค่ะคุณธนิวรรณก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร เพราะปัจจุบันร้านค้าปรับตัวไปสู่ระบบออนไลน์มากแล้ว หรือมีเงื่อนไขอาจจะเป็นเช่นว่าให้ไรเดอร์หรือคนส่งอาหารรอด้านนอกห้างเท่านั้น ก็ไม่เป็นไร หรือจะบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางไรเดอร์เองแม่ครัวเองต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ไม่เป็นไร ต้องยอมรับ คือยังไงก็ต้องยอมรับนะคะ บอกว่านี่คือข่าวดี ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงๆคุณธนิวรรณบอกว่าจะสามารถดึงแรงงานกลับมาได้ส่วนหนึ่งจากที่โดนหยุดงานไปเวลานี้นับแสนเลยนะคะ
อืมอ่ะเดี๋ยวรอฟังข่าวดีกัน